เอาวันนี้เรามาดู การตัดขวดนะครับ ขวดเหล้านะครับขวดเหล้า เราจะตัดปากช่วงนี้มันออกนะ ตัด มาดูอุปกรณ์ครับ นี่ครับ นี่ครับลวดครับโดนไฟให้แดงๆอย่างนี้เลยครับ ยิ่งแดงยิ่งดี ก็เตาไฟครับไว้หลดลวด ทีนี้ครับง่ายๆแล้วก็ น้ำ น้ำ น้ำเปล่า เตรียมไว้ใช้น้ำไม่เยอะนิดเดียว อ่าเรามาดูลวดร้อนแล้ว เนี่ยได้ลวดแดงๆร้อนๆนี้มา ก็วางไว้บนขวดนะ วางครับ แล้วหมุน หมุนให้มันร้อนให้ทั่ว สักพักนึงไม่นานนะ แต่ลวดร้อนไม่ร้อน สักสามสิบวิครับแล้วก็น้ำ เทเลย มันยังไม่ร้อนนะ เดี๋ยวมันจะร้าวนะครับ เสร็จแล้วก็ไปแช่มันร้อน ให้มันจะร้าวสามลูกเนี่ยก็ดึงเลยปุ๊บ นะครับ ง่ายๆสำคัญเลยครับมันต้องให้มันร้อนนะ ต้องให้ลวดมันร้อนให้ทั่วก่อน ถ้าร้อนร้อนนี่ เด้งเลยครับหยดแบบเด้งเยอะ เราต้องขวดใหม่ ขวดก็ขวดอะไรแล้วแต่เราครับขวดมันกลมๆ เดี๋ยวพอลวดมาแดงๆวางครับให้มันได้คอขวดแล้วหมุน อามาเท ครับ เอ๊ะ มันขายมันดังเป๊ะพอเป๊ะมันก็แตกแล้วก็ดึงเลย ง่ายเลยนะ ได้ไปใส่ปลา เมืองนอกเขาเอามาตัดไปทำแก้วนะแต่เขาจะฝน เอา อ่าพวก เจียฝน มีรับมีดเงี้ยฝนฝนคมมันออก แดงแดงยิ่งแดงยิ่งดีค่อยๆหมุนไปนะหมุนให้ความร้อนมัน ให้มันให้มันคิดว่ามันร้อนเฉพาะตรงที่ลวดเราอยู่ มันจะได้แนว ยิ่งนิ่งยิ่งดี ลวดหาเป็นลวดที่มันเส้นใหญ่ๆนะต้องใช้ลวดนะ เพราะบางทีมันโดนร้อนมากมันจะละลายมันจะอ่อนตัว ระวังครับเหล็กที่เราทำเนี่ยมันร้อน ขวดนี้ยังร้อนเลยใส่ถุงมือช่วยได้ สายดีดขวดนะ สิ่งทานเหล็กต้องร้อน ถ้าไม่ร้อนนี่มันจะไม่แตก ที่นี่ครับแก้วพอมันโดนความร้อนใช่ไหมมันก็ร้อนอยู่พอมันโดนน้ำเข้าไปมันก็ เหมือนเราเอาลูกแก้วไปเผาครับ เผาแก้วพอ เนี่ยครับโยนใส่ไฟ ก็ มันก็จะร้าวเป็นลูกสวยๆแล้วก็มา หยิบเล่นกัน นะครับ เดี๋ยวร้อนดีๆหมุนดีๆมันอย่างอย่างเมื่อกี้โบ๊ะเลย ไม่ต้องดึง มันไม่จะขาดสม่ำเสมอกันนะ ครับลองไปใช้ดูครับ ง่ายๆลองไปทำดูขวดก็ตัดไว้เนี่ยอย่างเงี้ย ไฟครับเหล็กหล่น เดี๋ยวเรามาใส่ปลา เนี่ยครับง่ายๆมันไม่ต้องไปซื้อโหลโหลแพงไอ้นี่ก็ ขวดจะหาที่เหลือๆพวกขี้เมากินแล้วเหลือ ก็ใช้ได้นะเดี๋ยวปากให้เราไปขายได้ เอาครับ ลองไปทำดูครับ